โอเค สวัสดีน้องๆ เพจสาระเรียนทุกคนนะครับ หลังจากที่พี่หายหน้าหายตาไปนานนะสำหรับตัวของการอัดคลิปนะครับ ในการอัดคลิปลงตัวของเฉลยโจทย์วันละแมทของเราเป็นประจำนะครับ เพราะว่าพี่ไปเที่ยวมา <laughs> สารภาพตามตรงเลยพี่ไปเที่ยวมานะครับ ดังนั้นก็เลยไม่ได้มีเวลาในการอัดคลิปให้กับน้องๆนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวหลังจากวันนี้พี่ก็จะทยอยคลิปลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับ วันนี้น่าจะลงหมดทุกอันที่พี่คิดไว้อย่างที่พี่บอกไว้นะครับว่าไม่ได้ลงเฉลยทุกอัน แต่จะพยายาม balance ให้ละกันนะครับพยายามที่จะ ทุกอันทุกๆอันพี่พยายามอัดคลิป แต่ว่าจะไม่ได้รับปากว่าเอ้ยทุกทุกตัวของโจทย์จะมีเฉลยที่เป็นคลิปให้นะ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นอ่ะวันนี้เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราลุยกันเลยแล้วกันนะครับ ข้อแรกที่พี่จะเริ่มก็คือข้อที่ สามร้อยสามสิบสาม นะครับ ก็คือจงหาพื้นที่รูปแรงเงาต่อไปนี้ สามร้อยสามสิบสาม จะคู่กับ สามร้อยสามสิบสอง นะครับ ก็จะเฉลยไปพร้อมกันนะ เหมือนกับตัวของสอง episode ก่อนที่พี่เอาเฉลยพร้อมกันนะครับ ทั้งสองตัวด้วยกันนะ ดังนั้น สามสามสาม เขาบอกว่าจงหาพื้นที่แรงเงาของรูปต่อไปนี้นะครับซึ่งเรามาไฮไลท์กันก่อนแล้วกันนะครับอันดับแรกก็เลยโจทย์เขาต้องการให้น้องหาพื้นที่แรงเงาถูกต้องไหมพอหาพื้นที่แรงเงาหลักการในการหาพื้นที่แรงเงาเนี่ยจริงๆมันมีหลายแบบนะครับใครที่จะจำสูตรจริงๆแล้วสิ่งที่น้องควรที่จะมีคือสูตรจริงถูกนะครับแต่มันคือสูตรหลักสูตรหลักจะอย่างเช่นสูตรวงกลมสูตรสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวของสามเหลี่ยมเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงเนี่ยพวกเนี้ยคือเป็นสูตร original ที่น้องจะต้องรู้อยู่แล้วในการเอามาประกอบในการวิเคราะห์โจทย์แนวพวกนี้นะครับซึ่งคราวนี้ตัวของรูปเนี้ยพี่ก็อธิบายไว้ตั้งต้นแล้วนะครับจริงๆแล้วพี่พยายามที่จะเฉลยเขียนให้นะครับแต่ว่าจะมาอัดคลิปทีหลังให้นะซึ่งตัวของพื้นที่แรงเงาเนี่ยก็จริงๆแล้วรูปข้อเนี้ยมันเหมือนจะใช้ตัวของสี่เหลี่ยมคางหมูได้ใช่ไหมแต่คราวนี้ปัญหาคืออะไรครับปัญหาคือเอ้ยในรูปเนี้ยมันใช้ตัวของสี่เหลี่ยมคางหมูไม่ได้เพราะมันไม่ขนานเห็นไหมซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บตาม concept ของเราหลักการหรือว่า concept keyword คืออะไร concept keyword ก็คืออ่ะพี่เอาวิธีที่หาคำตอบได้ก่อนนะครับสำหรับข้อนี้นั่นก็คือตัวของโจทย์ในข้อนี้ลักษณะการคิดโจทย์ของเราอ่ะเราคิด solution ก่อนนะครับ solution ของเราในข้อนี้คืออะไรนั่นก็คือเราจะใช้พื้นที่แรงเงา เท่ากับพื้นที่ทั้งหมด ลบด้วยพื้นที่ที่ไม่สนใจ นี่คือคอนเซ็ปต์ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บพื้นที่แรงเงาคือตรงไหนครับคือโซนสีเหลืองใช่ไหมดังนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราหาพื้นที่ทั้งหมดก่อนพื้นที่ทั้งหมดคืออะไรพื้นที่ทั้งหมดก็คือพื้นที่ที่เราเห็นเป็นรูปทรงหรือพื้นที่ที่ครอบคลุมทั้งหมดซึ่งข้อนี้สีน้องได้ออกมานั่นก็คือมันคือสามเหลี่ยมรูปใหญ่นั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้พื้นที่ทั้งหมดคือสามเหลี่ยมรูปใหญ่พื้นที่ที่ไม่สนใจหรือพื้นที่ที่ไม่ได้แรงเงาก็คือสามเหลี่ยมรูปเล็กดังนั้นคอนเซปต์ของเราคือเราจะเอาสามเหลี่ยมรูปใหญ่ลบด้วยสามเหลี่ยมรูปเล็กก็จะได้ส่วนที่มันแรงเงานั่นเองนะครับดังนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บอ่ะคราวนี้พี่เขียนก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวของสามเหลี่ยมรูปใหญ่ big นะครับเนาะ ลบด้วยสามเหลี่ยมรูปเล็ก small อ่านะครับเนาะอยู่ๆก็เก่งภาษาอังกฤษขึ้นมา <laughs> อ่ะซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บคอนเซปต์ในข้อนี้คืออะไรนั่นก็คือสามเหลี่ยมรูปใหญ่ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงใช่ไหมครับฐานสูงเนี่ยแล้วแต่น้องเลยนะครับว่าน้องจะเอาฐานฝั่งไหนนะซึ่งอันนี้พี่ก็จะใช้เป็นตัวนี้เป็นสิบสอง สิบสองแล้วก็ยี่สิบนะครับดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นฐานก็คือยี่สิบสี่คูณสูงคือยี่สิบแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือสามเหลี่ยมรูปเล็กนั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง อ่าคูณด้วยตัวของฐานคูณสูงนะครับซึ่งฐานพี่ก็ใช้เป็นสิบสองสูงพี่ก็เขาบอกมาเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือเท่าไหร่นะครับสิบหกนั่นเอง ดังนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บสิ่งน้องได้ออกมาคืออะไรเอ้ยข้อนี้อ่ะเดี๋ยวพี่นำเสนอวิธีการคิดอ่าในแนวร่วมละกันนะครับนั่นก็คือมันดึงตัวร่วมบางตัวออกมาได้นะครับยกอย่างเช่นอะไรยกอย่างเช่นน้องดึงเศษหนึ่งส่วนสองออกมาก็ได้ใครที่ขี้เกียจคิดเลขนะครับแล้วลองไปฝึกทักษะนี้ดูมันจะทำให้น้องเนี่ยมีมุมมองในการคิดเลขที่เร็วขึ้นนะครับจริงๆแล้วตอนแรกๆน้องอาจจะตั้งคำถามว่าเอ้ยพี่ครับมันเร็วขึ้นยังไงนะครับน้องเราฝึกดึงตัวร่วมดึงตัวเลขบ่อยๆนะครับมันมันจะส่งผลในกระบวนการคิดยอดร่วมหน้านะครับก็คือการคิดถึงว่าเอ้ยตัวอะไรที่เราจะเอามาดึงออกมาก่อนเพื่อที่มันจะได้คิดเลขให้น้อยที่สุดแล้วก็จะได้คิดรวดเดียวนะครับดังนั้นตัวนี้พี่เห็นละหนึ่งส่วนสองดึงได้ยี่สิบสี่กับสิบสองดึงได้ดึงแม่สิบสองไปได้ดังนั้นพี่ดึงเศษหนึ่งส่วนสองออกมาแล้วก็ดึงสิบสองออกมาดังนั้นวงเล็บที่อยู่ข้างในก็คือเราดึงหนึ่งส่วนสองมาแล้วก็หายใช่ไหมครับสิบสองเราดึงออกจากยี่สิบสี่ก็เหลือสองคูณกับยี่สิบตัวอีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสองดึงไปแล้วสิบสองดึงไปแล้วก็คือเลขสิบหกดังนั้นเลขที่ได้ออกมาตัวนี้ตัดเลขกันได้ก็คือเหลือค่าเท่ากับหก หกคูณกับตัวนี้คิดเลขออกมามีค่าเท่ากับสี่สิบถูกต้องไหมครับลบกับสิบหกคำตอบก็คือหกคูณกับอ่ายี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ดังนั้นคำตอบที่น้องได้ออกมาก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เป็นคำตอบตอนสุดท้ายนั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบอยู่ที่หนึ่งร้อย สี่สิบสี่ เป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ตอบข้อขอไข่นั่นเองนะ นี่ปิ๊งปองปิ๊งปองปิ๊งปองนะครับ ไม่ได้ยากนะ คราวนี้อ่ะคราวนี้เดี๋ยวพี่อ่าให้มุมมองนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วรูปข้อนี้มันผิดที่พี่ด้วยนะครับ ที่พี่วาดรูปออกมามันไม่สมส่วนอ่ะอันนี้ต้องอธิบายก่อนนะครับ รูปในข้อนี้ไม่สมส่วน เพราะว่าอะไร เพราะว่าอ่ะน้องลองนึกดูนะครับ ว่าตรงนี้ สิบสอง สิบสอง สิบหก แล้วรูปมันขยายออกไปสองเท่าใช่ไหมถ้าเราเทียบสัดส่วนปกติเลยก็ได้ ตัวนี้มันจาก สิบสอง ขยายเป็นรูปใหญ่ก็คือ ยี่สิบสี่ ตัวของด้านสูงอะถ้ามันจะตั้งฉากได้มันจะต้องเป็นสูงที่ สามสิบสอง ก็คือเพิ่มขึ้นอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เพิ่มขึ้นขยายไปสองเท่า มันถึงจะได้รูปเดิม ถูกต้องไหมซึ่งคราวนี้ตัวของรูปเนี้ยสีน้องจะได้ออกมานะครับ สีน้องจะได้ออกมาก็คือ มันก็จาก สิบหก ตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ ยี่สิบ มันจะกลายเป็นว่ารูปของมันมันจะเป็นแบบนี้เลย นี่จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งพอมันเป็นในลักษณะนี้ปุ๊บคราวนี้หลายคนก็สงสัยแล้วว่าอ้าวพี่ครับ แล้วผมจะใช้เป็นตัวของอ่าสี่เหลี่ยมคางหมูไม่ได้เหรออ่านี่คือคำถามสำหรับหลายๆคนนะครับคำตอบสำหรับข้อนี้ก็คือถ้าด้วยบริบทของมันอ่ะถ้ามันบอกว่าเส้นเนี้ยกับเส้นเนี้ยมันขนานกันอ่าเราใช้ตัวของสูตรสี่เหลี่ยมคางหมูได้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูงใช่ไหมแต่รอบเนี้ยคือเราไม่รู้ว่ามันคู่ขนานกันหรือเปล่า ซึ่งคราวนี้ concept ของมันก็คือตัวเนี้ยมันไม่ได้บอกมันเป็นฉากกับฉาก ถ้ามันเป็นฉากเป็นฉากปุ๊บอ่ะตรงนั้นใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งอันนั้นอย่างที่พี่พูดไว้นะครับว่าตามบริบทในข้อนี้ก็คือในเมื่อเขาไม่ได้บอกสองเส้นนี้มาอ่ะรูปเนี่ยจริงๆแล้วรูปอ่ะพี่ผิด อันนี้พี่ต้องบอกยอมรับตามตรงเลยนะครับ แต่คราวนี้ถ้าโจทย์มันออกมาในลักษณะนี้จริงๆ เพราะว่าบางทีรูปเขาไม่สามารถให้ balance ได้นะครับ จากที่เราเจอในตัวของโจทย์แข่งขันหลายๆอันนะ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บคำอธิบายหลักการง่ายๆ ก็คือเวลาน้องเจอในลักษณะรูปนี้ก็คือมันยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเออ มันเป็นตัวของขนานหรือเปล่า ถ้าขนานอาจถึงจะใช้สามเหลี่ยมคางสี่เหลี่ยมคางหมูได้ แต่อย่างข้อนี้มันใช้ตัวของสี่เหลี่ยมคางหมูไม่ได้ ใครที่แทนเข้าไปเนี่ย ถ้าพี่จำคำตอบไม่ผิด มันเหมือนจะปาไปนู่นเลยสามร้อยกว่าๆนะครับ ดังนั้นก็ระวังดีๆสำหรับตัวของโจทย์ในข้อนี้นะ ดังนั้นข้อนี้อ่ะมันก็เลยตอบไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ ตอบข้อขอไข่จบนั่นเองนะถัดไปอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสองข้อด้วยกันนะครับ ก็คือมีสามร้อยสามสิบสองนะก็จะเป็นข้อเสริมสามร้อยสามสิบสองข้อนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นลักษณะของการดำเนินการ ซึ่งโจทย์ในการดำเนินการเนี่ย concept ของมันก็อย่างที่พี่พูดไว้จริงๆนะพี่อ่านคอมเมนต์ทุกอันนะครับ แล้วก็จะมีบางคอมเมนต์ที่บอกว่า เอ้ย แล้วเราจะ ทำไมจะต้องเป็นสามเหลี่ยมอ่าทำไมถึงจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมทำไมต้องเป็นวงกลมทำไมต้องเป็นดอกจันนะครับอันนี้พี่ก็อธิบายไว้นิดนึงนะว่าโจทย์ในลักษณะเนี้ยมันคือโจทย์รูปแบบความสัมพันธ์หรือโจทย์การดำเนินการเชิงตัวเลขนะครับซึ่งในลักษณะนี้ก็คือเขาจะให้สัญลักษณ์บางอย่างที่มันไม่ใช่บวกลบคูณหารมาแล้วคราวนี้ให้น้องไปหาความสัมพันธ์ออกมาว่าเอ้ยรูปแบบ pattern เนี้ยมันจะต้องใช้ หลักการคิดเลขเบื้องต้นก็คือพวกยกกำลัง square root บวกลบคูณหารต่างๆยังไงในตัวเลขที่เขาให้มาให้มันได้คำตอบนั่นเองนะครับดังนั้นในเชิงรูปแบบพวกนี้มันจะคล้ายๆกับโจทย์ที่มันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ ไอ คิว หรือว่าโจทย์ในเชิงของมิติสัมพันธ์นะครับโจทย์เชิงตัวของการดำเนินการตัวเลขนะครับอันนี้พี่ก็ถือวิสาสะในการอธิบายไปเลยนะสำหรับโจทย์ในลักษณะนี้ซึ่งพี่ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าโจทย์ลักษณะนี้ต้องฝึกนะครับเพราะว่าถ้าสมมติยิ่งน้องฝึกเยอะน้องยิ่งได้มุมมองน้องยิ่งได้ประสบการณ์นะครับโจทย์พวกนี้คือขึ้นอยู่กับประสบการณ์ล้วนๆเลยพื้นฐานที่น้องต้องมีก็คือการบวกลบคูณหารเลขเลขยกกำลังต่างๆนิดหน่อยนะครับมันเป็นพื้นฐานการคิดเลขเฉยๆนะดังนั้นข้อนี้สิ่งน้องได้ออกมาคือสองดอกจันสามได้สามสิบหก concept เหมือนเดิมนะครับเวลาน้องเจอโจทย์ในลักษณะเนี้ย หลักการของมันก็คือน้องจะต้องหาให้เจอว่าความสัมพันธ์ของสามดอกจันสองเท่ากับสามสิบหกเนี่ยมีค่ายังไงนะครับซึ่งคราวนี้สิ่งที่เราจะได้ออกมาก็คือเอ้ยสามสิบหกเนี่ยมันคือเลขของหกคูณหกหรือหกยกกำลังสองถูกต้องไหมครับพอหกยกกำลังสองปุ๊บถ้าน้องสังเกตดูอะตัวของสามกับสองเนี่ยมันจับมาคูณกันแล้วมันมีค่าเท่าไหร่ครับ หก ถูกต้องไหมอันนี้สองดอกจันสามนะครับ ซึ่งพอมันจับมาคูณกันแล้วมีค่าเท่ากับ หกปุ๊บสิ่งที่น้องได้ออกมาตัวถัดไปคือต้องจับยกกำลังสองดังนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเอ้ยมันสามารถใช้เลขเดิมได้ก็คือหกจับไปยกกำลังเลขตัวหน้าก็คือหกยกกำลังสองซึ่งหลักการในการเช็คคือถ้าตัวนี้ใช้แบบนี้จริงอีกตัวหนึ่งต้องใช้เหมือนกันใช่ไหมถ้ามันมีอีกสามตัวอีกสามตัวก็ต้องใช้เหมือนกันนี่คือหลักการในการเช็คนะครับดังนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บสิ่งน้องได้ออกมาคือหนึ่ง สี่เหลี่ยมสี่ สี่เราได้ออกมาคือจับคูณกันก็มีค่าเท่ากับสี่แล้วก็จับยกกำลังหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับสี่กำลังหนึ่งตอบ สี่จบ ตัวนี้ได้หกกำลังสองถูกต้องไหมครับดังนั้นตัวนี้อ่าได้สี่ถูกไหมอ่าถูกตัวนี้สามสิบหกอ่าได้แสดงว่าอีกตัวหนึ่งก็คือสามดอกจันสองเราก็จับมาคูณกันแล้วก็ยกกำลังอะไรนะครับยกกำลังสามได้หก พอหกปุ๊บยกกำลังตัวข้างหน้าก็คือยกกำลังสามดังนั้นสิ่งที่เราได้ออกมาก็จะได้ออกมาว่ามันคือหกกำลังสามหรือ สองร้อยสิบหกเป็นคำตอบนั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบสองร้อยสิบหกเป็นคำตอบตอบข้อ งองูจบนะครับนี่นี่คือสองข้อที่เป็น episode นี้นะครับในตัวของคลิปคลิปนี้นั่นเองนะหวังว่าน้องหลายคนจะเข้าใจนะครับรวมถึงคำอธิบายต่างๆเยี่ยพี่ต้องขอโทษตัวนี้ด้วยจริงๆนะครับเพราะว่ารูปไม่สมส่วนจริงๆมันผิดที่พี่ส่วนหนึ่งเลยนะครับส่วนใหญ่ๆเลยนะครับมันก็เลยทำให้น้องเฮ้ยพี่ครับมันใช้คางหมูไม่ได้เหรอแต่อย่างที่พี่พูดไว้ว่ามันจะมีโจทย์บางอันที่มันเอ้ยมันก็ใช้คางหมูไม่ได้เพราะว่าอะไรนะครับซึ่งพี่อธิบายไปแล้วว่ามันไม่ขนานกันนั่นเองนะดังนั้นลองไปวิเคราะห์ดูนะครับใครที่สงสัยตรงไหนอยากพี่สอนเสริมตรงไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับพี่อ่านทุกคอมเมนต์นะแล้วก็เดี๋ยวพี่เอาไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เอาไปพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับใครที่อยากให้พี่สอนอะไรเดี๋ยวพี่ก็อาจจะเอ้ยมาทำคลิปสอนให้ละกันนะสำหรับตัวของคอจดจานนะครับไป ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe เย้ย subscribe เย้ย subscribe เฮ้ย ถูกแล้ว และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามเพจขอโจทย์จารย์ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆ และเทคนิคต่างๆ ที่อาจารย์บอลจะเอามาฝากในอนาคตด้วยครับ